สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมีดพกสั้นทรงคูขาใช้งานหนักนะครับผม ขนาดกำลังดีนะครับเล่มนี้น้ำหนักพร้อมปอก 536 กรัมนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังมีกล่องให้นะครับผม สันท้ายมีรูร้อยเชือกแถมเชือกหนังวัวแท้ให้ด้วยนะครับเล่มนี้ นี่ครับซองหนังสวยๆเลยนะครับ มีกระดุมตัวล็อกให้ 2 ตัวนะครับหนาๆเลยครับไม่มีทะลุแน่นอนนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับผม ในกล้องมันจะดูเข้มๆเป็นสีดำนะครับ แต่ของจริงสีน้ำตาลเข้มนะครับผม สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ ทรงคูขานะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ เล่มนี้ยาวรวม 12.7 นิ้วนะครับผม เล่มค่อนข้างใหญ่นะครับ ใบยาว 8 นิ้วนะครับ งานแบรนด์นะครับตอสแบดปั๊มโลโก้นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ใบยาว 8 นิ้วกว้าง 2 นิ้วนะครับ ทรงสวยมากนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับ slope แล้วก็ 5 มิลแล้วก็ slope นะครับผม ทรงเฟี้ยวจัด ด้ามจับเป็นไม้มะเกลือนะครับผมลายสวยๆเลยครับ หมุดโมเสสตัวใหญ่ๆนะครับผมฝั่งละ 2 ตัวนะครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับผม ตรงนี้เป็นทรงแหลมสามารถใช้ทุบได้นะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับ full tang นะครับสันหนา 5 มิลนะครับผม น้ำหนัก 543 กรัมนะครับ สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ คมกริบแน่นอนนะครับ นี่ครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังมีกล่องให้อย่างดีนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ยาวรวม 12.7 นิ้วนะใบมีด 8 นิ้วนะครับ เหล็ก DC 53 นะครับผม ปั๊มโลโก้นะครับ DC 53 นะครับ 12.7 นิ้วเหล็ก DC 53 ใบยาว 8 นิ้วนะครับผม คมๆ สวยๆนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อราคาเบาๆนะ 800 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ให้กดนะครับ ทาง LINE แอดเพื่อนทาง LINE นะครับ แต่ถ้าไม่กดลิงก์นะครับผมแอดทางนี้ได้เลยครับ @manhk นะครับ MANHK นะครับ มีแอดนำหน้านะครับผม ทาง LINE บ้านเขียวนะครับ @manhk เบอร์โทร 0990213034 นะครับ แมนมีดเดินป่า สั่งซื้อทาง YouTube รบกวนแจ้งชื่อ EP นะครับ จะได้รู้ว่า EP จะได้รู้ว่าเล่มไหนนะครับต่อนะครับผมตอนนี้ EP ที่ 700 เกือบเกือบ 728 นะครับประมาณนี้นะครับผม เหล็ก DC 53 ทรงคูขาใช้งานหนักนะครับผมเอาไปฟันต้นไม้ ไม้เนื้อแข็งนะครับผม เข้าป่าลุยสวนนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับผม ตัวมีดเปล่าๆนี่จะหนักแค่ 400 กรัมนะครับ 430 กรัมโดยประมาณนะครับผม สวยแข็งแรงแน่นอนนะครับ ทรงคูขานะครับ เล่มนี้ยาวรวม 12.7 นิ้วนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผม มีของมาแค่ 10 เล่มนะหมดแล้วหมดเลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ไม้มะเกลือลายสวยทุกเล่มนะครับ รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ